ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคิมิสกานะครับ กับเกม Minecraft วันนี้เราจะมารีวิว mod เงานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมอง F9 เอ้ยไม่ใช่สิ
ไป ล่าง
F5 เปลี่ยนมุมมองมาแล้วครับ ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ
นอน
นี่คือเกมผมลง mod เงานะครับ เราจะมาสอน เราจะยังไงล่ะ คือรีวิว mod นะครับว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไง มาดูกัน
เป็นผู้ชายแล้วตีตายหา
ก็นี่ครับดวงอาทิตย์เมฆสวยงามครับ ตัวเลือกชัดเรอาจจะลองกดแบบนอนนะครับแปลว่าไม่มีนะครับ นี่คือแบบไม่มีนะครับ คนเขารู้นะครับ นี่คือแบบที่ไม่ได้ลงมอดเอาไว้นะครับ ไม่ได้ลงมอดเลยเราจะมาดูแบบลงมอด
ทำไมมันรู้จากล้างจานนะ
พอเราลงมอดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาดูความพิเศษของมอดนี้กันเลย วันนี้ความพิเศษของมันก็คือ มันสามารถอะไรล่ะ สามารถยังไงล่ะ เอ้ยเดี๋ยว กดผิด มันสามารถดูนะครับ นี่เห็นไหมเดี๋ยวขอ I M P time S C S C T เอาชิบหายละผิดครับผิดเมื่อถึงตอนเวลากลางคืนนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมดวงจันทร์มันยังเป็นสี่เหลี่ยมๆอยู่เลย ก็เมื่อถึงเวลากลางคืนนี่เงาก็ยังมีครับ พอเราถือทอชนะครับ หรือคบเพลิง จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะสว่างครับ โดยที่เราแบบไม่ต้องวาง คือความแตกต่างกันนะครับ เราจะเข้าไปที่มอดเอาอีกนอน เห็นไหมครับ เราต้องปักก่อนมันถึงจะมีไฟนะครับ และไฟของ <coughs> ก่อนลงมอดเนี่ย มันเป็นไฟสีขาวครับนะครับ มันเป็นไฟสีขาว คือการเพิ่มมอดนี้เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ภาพมันแบบเสมือนจริงครับ เหมือนจริงยังไง เมื่อกี้ไฟสีขาวนะครับ เปลี่ยนกลับมา นี่ครับ ไฟสีเหลืองครับ ไฟสีเหลือง อู้แล้วสว่างมากด้วย สว่างสัสอะทุบทิ้งเลยครับ มันอาจจะเป็นแบบ เวลาเราลงมาแบบเนี้ยปุ๊บ พอจำภาพได้ก็ตีต่อ ถ้าเกิดว่าเป็นโหมด อุ้ยให้ฉันออกไปเถอะ โอ้โหอ๋อ อันนี้ผมก็ลง mod คิวเอาไว้คิว mod อันนี้คือ creeper นะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นเฮ้ยไม่ใช่สิ อันนี้เรารีวิว mod นี้อยู่ ไม่เกี่ยวกัน คนละ mod กันละ เนี่ยครับ มันก็จะสวยๆอย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็จะลอง time set time set หน่วย10ว่า set 2,000 ครับ ก็จะเช้า เราจะลองดูไปใต้น้ำกัน นี่ดูใต้น้ำครับ น้ำก็จะแบบสะท้อนเงาขึ้นไปบนฟ้าครับผม นะครับ สวยมากครับ สวยงามมาก ยิ่งเป็นพระอาทิตย์ตกยิ่งสวยเลย ก็อุ้ย พวก skeleton ครับ อาจจะมาลองดูกันว่า mod นี้เวลาระเบิดมันจะเป็นยังไง ขอใช้ไอ้ตัวนี้แทนแล้วกัน มันอยู่ใกล้กันครับ ดูนะครับ เวลาระเบิด โอ้แสงสวยมากเลย บูม สวยขึ้นเยอะครับ ก็คงไม่มีอะไรรีวิวแล้ว อันนี้ก็จะสว่างน้อยกว่า Torch นะครับ เพราะว่า โอ้โห เห็นเมฆเลย ผมก็งงนะเกมนี้ทำไมเอาท็อตวางไว้ข้างๆแล้วมันไม่ไหม้ ต้องวางไอ้ตัวนี้ที่ให้พลังงาน ระเบิดมันจะสว่างไหมเฮ้ย สว่างครับ ก็คงจะไม่มีอะไรรีวิวแล้วแหละ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ ถ้าใช่ก็กด Subscribe นะครับ ก็สวัสดีครับ บินให้ดูเลย ขอบคุณครับ อุ๊ยเจอขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย รอก <laughs> ขออภัยครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ